แมงแคง เพิง ปลา
这个他们也是，这里面的话是虫的，但是它从这里面出来的话，就变成很大的那个湖。
这是螺。
对，这个是螺，这个是山上的。
ตัวนี้นะบ้านได้ปิงดูมันนี้วันนี้ไปวัดตรงนี้ ส้มต้น โอ้ยลืมซื้อแก้วหนูส้มสด ส้มต้น ต้องลงคิดเลย
เลยเลยที่หลวนมันหลอก
น่ารักจังเลยมีหางด้วยทำไมมีหางด้วย
อ๋อ
สกจะก้อนเซ็ต
อืม
สเป้ามันก็ซ่า
บวชไม่โหลเท่าไหร่จะหมัก
อืม
แม่แม่
สบายดี
นี่นี่โตงานนี่โตงานงานนี่
ฮอนคือเก่าอาบน้ำกัน น้ำแม่น
เจ้าจังแคปเอาเด้องามเจ้าอยากได้เด้อเจ้าจังแคปเอา อืม อืม เจ้าสิได้กินเจ้าสิไปกินตรงใด อ่า
อะไรอ่ะ ทุ่งละมือ
他们这个拉面是不是？